มาเด้อกินต้มอึ่งนำกันเนาะ อาหารแซ่บๆ อาหารบ้านเฮาเองเนาะ อืม อันนี้เนี่ยเขาเอิ้นอึ่งแม่ไข่เนาะ โอ้ยของแซ่บเอาละอืมน้ำลายไหลขี้มูกออก
มาเด้ อ
อืม ลิ้นยาวๆออกมาอุ้ย
ฮ้อน
เป็นไงฮ้อนบ่
สบายดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพุดทะสอนเด้อน้องมื้อนี้เขาก็จะมาเฮ็ดกินกันเนาะ ซึ่งว่าตลาด เอ้ย <laughs> ซึ่งว่าเมื่อวานนี้ไปตลาดมาเนาะก็ไปได้อึ่งมาเนาะทุกคนเนาะ โลละ สองแสนห้าหมื่น พุ่นน่ะก็มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าอยู่ไทยหั่นโลละสามร้อย โลถูกกว่าเนี่ยก็มีโลละเจ็ดร้อยเนี่ยก็มีเนาะก็ถือว่าหลากหลายภูมิภาคราคาก็บ่คือกันเนาะ คืออันนี้นี่คันแม่นอยู่อันนั้นภาคใต้เนาะก็โลหนึ่งก็ประมาณ เก้าสิบพันแสนหนึ่งเนาะขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะเขาก็ได้มาละนี่ประมาณสิบโตนี่แหละทุกคนสิบโตโลเนาะอุ้ยแต่แต่อีเมอีเมกูอย่าอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดสิบโตโลนะพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยสิบโตโลโอ้ยอ่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้เห็นเขาข้างหม้อแล้วเนาะแล้วก็วัตถุดิบที่ว่าเขาจะมาต้มอึ่งหั่นยังบ่ครบเทื่อเดี๋ยวเขาสิไปซอกเก็บใบมะขามอยู่หน้าบ้านกันพอดีว่ามีต้นมะขามอยู่หั่นเนาะไปเดี๋ยวเราไปเอาใบมะขามกันเนาะอุ้ยอุ้ยอย่าดิ้นนะจ๊ะอย่าดิ้นอู้ใบมะขามงามเนาะอ่าตอนนี้ก็มาฮอดต้นมะขามแล้วเอ้าน้าสาวขอใบมะขามอ่อนหน่อยเด้อ
สิเอาไปเฮ็ดหยัง
ว่าเสียไปต้มส้มอึ่ง
อ้ายส้มอึ่งว่ะเป็นตาแซ่บแท้
เออ
กินนำแหน่บ่ได้บ่
มันมีน้อยเดียวหนึ่งใด
เอ้ากะโตหนึ่งก็ได้
ก็ได้ไปกันนะ <laughs> ฉันหาใส่เก็บยอดมะขามให้ในได้บอกเพราะว่าจะไปต้มใส่ได้อึ่งไข่มาเมื่อวานนี้ได้ประมาณสิบโตนี่แหละ
ป๊าโถ
อืม
คือสิมีแต่ไข่เนาะ
เออเคยกินอยู่บ่ล่ะ
บ่แหละ
บ่เคยกินหวะ
ยัง
เออ <laughs> เออมื้อนี้ก็สิได้กินนำกันแหละเอาเอาเด็ดเอาหลายๆเนี่ยแม่ใหญ่เอ้ยจังได๋มันสิไปได้ต้มได้
เอ้ยได้ยินอ่อนเด็ดเอายอดอ่อนๆมันนี่นะ
เออเอาเด็ดเด็ดเด็ดช่วงนี้มันก็จะแบบใบก็อยากสอยๆน้อยๆในจักหน่อยหนึงเนาะปัญหาก็หลุดร่วงแล้วปัญหากระโปรงใหม่เอาไปตำคือสิคักจักหน่อยก็สิเริ่มเป็นหมากแล้วนี่
เด้ๆซ้ำนี่นี่พอวอพอวอนี่นะ
เอ้าลืมถามแนะนำตัวแน่นี่นะแนะนำตัวให้ เอฟ ซี น้องฟังแน่ชื่อหยัง
อันซื้อน้อย
ชื่อน้อยน้อยน้อยหยัง
อัน
น้อยสุภาษา
ซื้อน้อยสุมาสา
หุ่นหูใหญ่แบบสิสัดส่วนเท่าไหร่นี่คือมันผู้งามแท้
เอ้ยสัดส่วนหวา
โดย
สัดส่วนหวาสามอันน่ะสามสิบสี
สาม่สี่อยู่บ่อนใด
อ่ะ ได้หวะ
สามสี่เหรอ
เออสามสี่
แล้วก็
เอวอะนะเสาสาม
สะโพกเด้
สะโพกสามเก้า
ใส่ก้นปอมที่บ่
แม่นวะ
เบิ่งใส่ก้นปอมที่บ่
นี่ไง
ก้นแท้ก้นปอม ฮะสามเก้าคุณน่ะ
เออ
โอ้ตายแล้วกูอยู่ใกล้หรอกเอาเก็บใบมะขามต่อเอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิได้เก็บใบมะขามก่อนแล้วก็สิได้ไปต้มอึ่งกันเนาะทุกคนเนาะอ่ะมาเก็บใส่กันเด้อมื้อนี้ก็สิได้หมู่ไปกินน้ำคนหนึ่งแล้วเนาะทุกคนเนาะไปกินต้มอึ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ได้เกี่ยมเครื่องวัตถุดิบมาถือว่าครบแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอยู่ในนี้มีอย่างแน่น้อยๆเนาะ
โดย
อ่าเริ่มต้นที่อึ่งเนาะอันนี้ขาดบ่ได้เลยเนาะทุกคนเนาะนี่ต่อมาก็จะเป็นข่า บักเพชรแล้วก็หัวสิงไคแล้วก็นี่เนาะอ่าใบมะขามอ่อนเนาะสาวน้อยเพิ่นหากลับไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ อืมถือว่าเก็บได้หลายเติบเนาะ มาเคยเฮ็ดอยู่บ่เมนูต้มส้มนี่
เคยเฮ็ดอยู
อื่มเนาะคือว่าอึ่งไข่นี่ยังบ่เคยกินจักเทื่อแม่นบ่
เคยเคยเคย
อ่าอันนี้นี่พื้นฐานนี่เป็นคนมาแต่ไส
พื้นฐานแล้วมันเป็นอาณาคนนั่นเวียงจันทน์นี่แหละแต่ว่าแม่หันเป็นคนไทยใต้
อืม ไทยใต้อ๋อหมายถึงคนใต้เขาจะเอิ้น
นี่แล้ว คนใต้
ไทยเหนือไทยใต้สินะ
ไทยใต้ไทยใต้
อืม
ไทยใต้คนงามเอ้าแม่นอยู่วะสำเนียงถึงเลยเนาะ
เว้าสำเนียงไทยใต้เป็นอยู่บ่ล่ะเว้าให้ฟังหน่อยจัก น้อยหนึ่งได้บ่สำเนียงไทยใต้บ้านเจ้านี่
มาเด้อกินข้าว คอยฮักเจ้าหลาย
ควาย
ฮักดาอีดี
ควายดำแล้วควายดอนเด้
คอยดับเอ้ย
เอ้าไทยใต้สะดอกก็จะแบบควายดำควายดอนแม่นบ่แต่ว่าไทยใต้เว้าไทยใต้เว้าจังได
แม่นแล้ว คอยจับคอยดอน แล้วมันออกไทยเวียงอะไรเนี่ย
โอ้ยทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว
บ่ปก ปกติหันละแม่นเว้าไทยเวียงแต่ว่าแม่นเว้าไทยใต้สอนเพิ่นเป็นอยู่แต่ให้เว้าเลยเว้าบ่เป็น
อืม
ไทยใต้ได้แม่นปากเซ่บ่เราอยู่ไส
อาณาจันเมืองโขงเนาะเมืองโขงบรรนาแถววัน
จำปาสักบ่เมือง
แม่นแล้วจำปาสัก
อืมเคยกลับบ้านอยู่บ่
เคยเคยเคยไปลิ้นแล้วก็ไปนอนนาไปยามมันพี่น้องเนาะ
อืม
ทางนั้นน่ะนั่นได้
เป็นอะไร
อาณามีบอนเที่ยวหลายได้
หวาแนะนำได้ดูหันเที่ยวใส่
อาณา ไปต้องไปลิ้นอาณาคอนพะเพ็งตาดอันลีผีเออแม้น
โอ นี่ เอฟ ซี เขามีอันนั้นพี่ๆฝั่งไทยหลายได้ลองซนๆเป็นภาษาทางสำเนียงทางไทยใต้ไปเที่ยวบ้านดู
อันขอเซิญเด้อไปเที่ยวอาณาทางไต่จำปาสักเนาะอันนี้แม่นอะนะคันให้เว้าแท้กับแม่นเว้ากับสิบ่ถูกสำเนียงไทยใต้ปานใดเพราะว่าแม่เพิ่นน่ะแม่นได้แต่ว่าเฮานี่เป็นมาอยู่เวียงเกิดอยู่เวียงเฮาต้องเว้าไทยเวียงเฮาเว้าเวียงเลย
อ่ะเนาะน้อยหนึงเนาะบ่เป็นหยังเออ
น้อยหนึงน้อยหนึงน้อยหนึง
มาตอนนี้นี่หม้อเฮาก็ฟดแล้วได้น้อยเอ๋ยเนาะ
แม่นแม่นผู้ดีแล้วฮอดเวลาเลยอ่าอันนี้ก็แกะเลยซะ
อ่า จึ๊บเบิ่งดูฟดบ่อู้ยฟดเกือบแห้งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิได้เอาเครื่องของลงก่อนเนาะอันดับแรกก็จะเป็นอ่าคุณเกลือ
ใส่หลายๆรสเกลือ
ใส่เป็นนัวหลายแทนได้บ่
โอ้ยมันบ่ได้
บ่ได้หว่าแล้วก็ตามด้วยอ่าเครื่องเทศเข้าตรงไป
ข่าแม่นขิงข่า
ขิงข่าหัวสิงไคเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ลงไปเลย
นี่ต้องให้เพิ่นแบบเครื่องหลายๆมันจะได้แบบหอมๆอือฮึ
หอมหอม หอมหอมแซ่บๆคือคนเห็ดเลย
ยัดไปเลยจ้านี่ต่อไปเนาะกะขาดบ่ได้สูตรลับความแซ่บนัวเนาะทุกคนเนาะตามชื่อเนาะหลับตาไว้เธอ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะคือแป้งนัวเขาจะเฮ็ดมาจากแป้งมันสำปะหลังเนาะทุกคนเนาะใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายเชื่อว่าใส่ไปนี่น้ำก็บ่เหลือเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ใส่โลดใส่โลด
ใส่โลดใส่โลด
ใส่อืม
พอบ่
อืมโอ้ย
บ่บ่เป็นหยัง
แม่นบอ
แม่นเพราะว่า
อัน ปลอดสารพิษ
เออมันเฮ็ดจากแป้งมันสำปะหลังบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะกินน้ำใส่หลายๆล้างไรมันออกคันหากว่าบ่มักอีหยังหั้นนะ
แม่นบอ โอ้ประมาณนั้นเนาะ
อ่าเนาะ
จักหน่อยเดี๋ยวเออพอดีเลยหมอฝนเลย
อืมโอ้โหเดือดๆเลยนะ
กินแล้วหายห่วงเด้อเรื่องนี้คือสิบ่ล่นดอกเนาะ
คือสิบ่หล่นดอกเนาะ
ใส่เลย
นี่
โอ้อันนี้แหละอึ่งแม่ไข่เนาะใครได้กินอาหารนี่แหละสุดยอดไปเลยนี่เด้อนี่เด้ออึ่งแม่ไข่ตอนนี้เราต้องถามมันฝดก่อนเนาะเลยฝาหม้อดิปะนี้กะยำมันวาง
อืม เมนูนี้นี่บ่อีหลีเนี่ยก็บ่ค่อยได้กินได้เพราะว่าปีหนึ่งจะมีเทื่อหนึ่งเนาะแล้วก็
ไปแล้ว
ส่วนหลายนี่ที่เขามาขายกันเนาะอยู่ลาวนี่ส่วนหลายเขาเจ้าน่าจะเก็บมาจากไปขุดเอานะจากธรรมชาตินะอืมบ่ฮู้ว่าอยู่ลาวนี่เขาเจ้าก็เลี้ยงบ่แต่ว่าเห็นอันพี่ๆเพิ่นคอมเมนต์มาว่าอยู่ทางฝั่งไทยนี่เพิ่นเลี้ยงหลายเลยเนาะแล้วก็ราคานี่ก็ถือว่าบ่แพงหลายเนาะเฮาซื้อนี่ถือว่าเป็นราคาแพงเนาะอืมก็รู้สึกอยากอยากให้เลี้ยงเนาะ <laughs> เพราะว่ามันก็สูงนะคะหากเลี้ยงหลายๆราคามันอาจจะเออถูกลงเนาะได้กินทั่วถึงกันเอียสินะ
คือว่าอะไรของแซ่บปีหนึ่งมีแค่หนึ่งเขาก็ต้อง
ได้กินซ้ำแล้วเนาะ
ได้กินซ้ำนั้น
อืมตอนนี้ก็เอาอึ่งลงหม้อแล้วพี่น้องเนาะจังหน่อยเฮาก็สิเอาผักเอาหยังลงเนาะจังหน่อยมากินกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเนาะทุกคนเนาะตอนนี้กะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่อุ้ยหอมเลยน้อยเอ้ยอืมมานี่อู้ระวังนะจ๊ะคุณน้อยจ๋า
อืม อันนี้เนี่ยเขาเอิ้นอึ่งแม่ไข่เนาะ
โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของน้องเนาะก็เห็นแต่เขาเจ้าเอาลง Facebook YouTube อหย่างไรก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อเนาะก็มาลองกินนำกันเนาะน้อยเนาะมาฮ้อนๆเลยอุ้ยเสียดายมีข้าวเหนียวเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่อากาศก็จะดีๆเนี่ยจักหน้อยนึงเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกอืมคันบ่ซั้นละมื้อนี้คือสิเป็นร้อนสี่สิบเอ็ด สี่สิบสององศาพุ่นแหละร้อนจนหม้อต้มพุ่นแหละนี่นะพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนแท้
จิกได้อยู่บ่เพิ่น
จิกบ่ได้เนาะจิกได้อยู่จิกได้อยู่ดิโอ้ไข่เน้นเต็มๆเลยอันนี้นี่มันออกมานี่
อืม
เอ๊ะเขาเอิ้นว่าอึ่งแม่ไข่อันนี้ไหนแหละนี่แหละทุกคนของแซ่บนี่ของปีหนึ่งได้กินเทื่อนึงกี่คำก่อนเด้อไม่เอามันฮ้อนพี่น้องเอ้ยนั่งกินก่อนอืมขนาดขาดเนาะเด้อพี่น้องเอ้ย
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
อืมพอดีเลยดินี่
เจ้าของต้นมะขามเนาะ
มาเด้อกินต้มอึ่งนำกันเนาะอาหารแซ่บๆอาหารบ้านเฮาเองเนาะอืมพี่น้องเอ้ยของดีเนาะแซ่บซาซาแล้วก็เป็นแบบ
คือหยัง
นัว
อืม
ๆคือไข่อ่ะคันเปรียบเทียบก็คือไข่ไข่ป่าเนาะ
ไข่ปลาบ่
แต่ว่านี่มันจะนัวกว่าหรือว่าเป็นน้ำมัน <laughs> มันเป็นนัวกะก็อีกบ่จักบ่บ่แต่ก็แซ่บแซ่บแซ่บเนาะกินเข้าไปเลยพี่น้องใครได้ใครว่า
อ่ะเป็นเนื้อปะ ได้บ่น้อย
เอาไหมน้องจักโตหนึ่งเออนั่นแหละเอานี่นี่
นี่ อันนี้น้อยเพิ่นเฮ็ดไข่เหี่ยมาเนาะ
อืม
อืม
เป็นไงรสชาติ
ก็เป็นนุ่มๆเอียงเนาะที่จริงตัวอึ่งนี่มันน้อยแฮงเขาก็คือสิแม่นนั่นกินแต่ไข่มาแหละ
แม่นดีดิจีกจีกเอามือจีกเลยนี่ตัวนี้แบบนี้แซ่บนี่
อืม
นี่ดิ
คือเห็น
มันมันฮ้อนๆเนาะเออเอาเดี๋ยว
แม่นบ่ มามานี่นี่เดี๋ยวน้องเฮ็ดให้ก็ได้ขอบใจเห็นเขาเจ้าคอมเมนต์ว่าอั่นคนไทยนะพี่ๆคนไทยเพิ่นคอมเมนต์มาว่าเพิ่นไปซื้ออึ่งไข่มากิน
นี่ จีกเลย
แล้วเพิ่นละอันบ่ได้กินไข่ซ้ำเปิดออกมามีแต่แมงเม่าว่าซั่น
โอ้
อันนั้นคือสิมันมันมัน
สงสัยอันถึกอึ่งก็อึ่งเขาเอิ้นอึ่งหยังว่าอึ่งอึ่งอึ่งหยางเออแม่นละมีอึ่งหยางนำอันนั้นกินแตนแมงเม่าอันนี้นี่ไข่อีหลีเนาะ
อึ่งหยาง
เด้ทุกคนมาเบิ่ง
เด้ มึงได้ไข่
น่ะโอ้เป็นแนวนี้เนาะ
นี่ป้าอันนี้แฮงตึกๆเลยแหละเขาเอิ้น
นี่พี่น้องอุนะ
ดีพี่น้องอึ่งแม่ไข่พี่น้องเอ้ยดิ
อื ม โอ้ยเออ
ดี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 
ป้าตัวหนึ่งบ่แม่นถึกๆนี่ป้าป้าน้อย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเด็กกี้เอาดีๆเบิ่ง
โอ้ยตื่น
เออคนนั้นมันฮ้อน
ฮ้อนได้น้อยเอ๋ยโอ้โห
ดีดีดีป้าโถ
คือแบบเต็มท้องอีหลีห้านี่เพิ่นบ่จกตาพี่น้อง
ดี ดีของแท้เนาะดิ
นี่โอ้ยถ่ายรูปกันเด้อบาทหนึ่งเด้อหนึ่งสองสามแก๊กอ่ามาเด้อมากินอึ่งไข่น้ำกันเด้อไข่เต็มท้องเนาะฤดูกาลเพิ่นละเด้
อึ่งอึ่งอึ่ง คัน แม่นต้องถ้าว่าอยากให้กินแซ่บๆต้องมีเลยเอานี่เลยเอานี่เลยอืมแจ่วเอาหัวนี่เลยน้ำเจียวหัวนี่เลยเบิ่งเช่น
น้ำแจ่วบ่เฮ้ย อ่ะเฮ็ดจังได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 
อืม
ป้าหมูหมูสิบ่เผ็ดปานหยังบ่
นี่เดี๋ยวของแซ่บหรือเอาแป้นพริกกระตักออกกับบ่วงตักก็ได้นี่
อ่ะ
เดี๋ยวเอาให้เลยเต็มปากเต็มคำโอ้ยของแซ่บเอาละอืมน้ำลายไหลขี้มูกออก
พอแล้ว มาเด้ ออื
อื
ม
มลิ้นยาวๆออกมาอุ้ย
ฮ้อน
เป็นไงฮ้อนบ่อันนี้เราพี่น้องของ
อืม
แซ่บของแท้อันนี้ของแท้อันนี้นะ
อืม
อืมบ่เรากินกินก่อนเด้อ
อืมรสชาติเป็นแบบนี้นี่เองเป็นมันๆเนาะ
อืม แม่น
อืม
มันมันนัวๆมันบ่นัวเนาะ
อืม
เป็นนัวบวงหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยเยอะอีกแล้วโอ้ยเนาะเอออันนี้นี่ก็เป็นหมู่กันมาโดนเติบไปได้พี่น้องเลยน้องน้อยเนาะสื่อก็เฮี้ยงกันขนาดเลยเขาฮู้จักกันมานี่จักปีแล้วบ่แม่นห้าป่ะ
กาดเลยเว้ย
กายและสมอง
แต่ปีสองพันสิบสิบเจ็ดนะ
บ่
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามเอ็ดสองสามเออแม่นเจ็ดประมาณเจ็ดปีนี่แหละ
อืมเล่าให้ฟังได้บ่เจอกันครั้งแรกเป็นแนวใดเฮาเจอกันอยู่ไสจื้อบ่
เจอกันครั้งแรกแม่นอยู่งานมอเตอร์โชว์
อืม
เออแม่นละแม่นละอยู่งานมอเตอร์โชว์อยู่ไอเต็กแต่กี้
เออ อืม
สมัยเป็นสาวยังเงินอ้อหลามอ้อไก่ตอนอ้อหลามอ้อไก่อะนะอืม
เป็นไง
แต่ก็ถามกันว่าเพิ่นซื้ออีหยังซั่นจั่งซี้ข้อยว่าอั่นซื้อน้อยเด้อแล้วเออซื้อน้องเด้อแล้วก็
อืม
ยินดีได้รู้จักกันถามปกติคือเฮาถามกันหั้นแหละ บัดนี้ไปกินนั่นกินนี่ผัดเพิ่นผัดมักกินคือกันอันนี้น่ะ
อืม
ชวนไปกินตลอดนี่ก็ไปนำก็เลยว่าสนิทรู้จักกันมาแล้วก็ได้รับงานออกงานกันตลอดช่วงอดีต
มักกินคือกันทุกคนก็เลยไปนำกันเอ้ยต้อยคือกันอยู่บอกเขาว่าไปนำสมัยตะกี้ไปนำกันดุหลายเขาว่าคือกันกุมารดำกุมารขาว
แม่น
<laughs> ฟีลประมาณนี้พอเขามันคนละสีอะนะ <laughs> หุ่นกับแบบสูสีกันเลยเนาะอันนี้ก็สูงร้อยหกสิบแปดหรอ
แม่น
ร้อยหกสิบแปดเนาะซ้ำๆกันแต่บัดนี้เพิ่นย้ายเฮือนแล้วย้ายเฮือนแล้วกะบ่ค่อยได้เจอกันเลยเพราะว่าอยู่ไกลแฮงได้ยินว่าเปิดห้านนำบ่
อ๋อแม่นแม่นอันตอนนี้แม่นน่ะนะเปิดร้านขายเครื่องอยู่อั่นสวนเจ้าอนุวงศ์
อืม
ขายเป็นอันประเภทอันน่ะชุดชั้นในชุดชั้นในอันของอันแบบผู้หญิงผู้ชายใส่แล้วก็เด็กน้อยนำแล้วก็มีรองเท้าบ็อกเซอร์เนาะเป็นร้านน้อยๆเนาะเป็นร้านน้อยๆของแม่ค้าเองเนาะตั้งอยู่สวนเจ้าอนุวงศ์คือว่าหลายๆคนเอิ้นว่าตลาดกลางคืนสวนเจ้าอนุวงศ์
บริเวณใดบางเทื่ออยากไปเลาะมันหลายแฮงอยู่หั่นน่ะ
อ่า แม่นแม่นมีหลายได้มีกว่าประมาณน่ะนะสี่ร้อยหาห้าร้อยห้านพุ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังหลายอยู่เพราะว่ามีคนมาเที่ยวหลายเดะตั้งอยู่โซนอันกกดอกจำปาโซนกลางเนาะโซนกลาง
ปาด อืม อยู่ห้านประจำบ่
แม่นอยู่ร้านประจำ
<laughs> ไปจอบเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาเที่ยวแล้วก็ไปอุดหนุนเพิ่นได้แน่อืมแล้วขายจากโมงขายจากโมงอยู่หั่นน่ะ
อ่าปกติแม่นเปิดแล้วเนาะจัดร้านแล้วอิหยังแล้วหั้นนะเปิดแล้วก็สิประมาณห้าโมงเพราะว่าแดดมันก็ลง
อืม
แต่ว่าต้องได้เกี่ยมเครื่องไปเกี่ยมอิหยังจัดร้านเราต้องไปประมาณสามโมงหรือสี่โมงประมาณนี้
อืมปิดเด้อซะ
ปิดหั้นละแม่นน่ะนะสิบโมงกลางคืน
โอ้สิบโมงก็ปิดแล้ว
แม่น โดยสิบโมงกลางคืนปิดแล้ว
ได้ยินว่าเมื่อคืนนี้พายุเข้า
โอ้ยแบบว่าบ่อยากให้เว้าเลย
บอกให้ฟังดูแล่นเอาทันบ่
อันคือว่าแหละยามฟ้ายามฝนเนาะก็ต้องแบบว่าอั่นอีลุกคุคานในผู้ใดทันก็ทันผู้ใดบ่ทันก็เครื่องตะเลิกเติกตากไปเบิดเลยนะแบบว่าจักลูกค้าจักแม่ค้าเนาะใจก็อยากได้เงินอยู่แต่ว่าคือว่าแหละเครื่องเฮาต้องได้เมียนเป็นเรียบร้อยก่อนสายฟืนสายไฟเพราะว่าอั่นมันเป็นเต็นท์เดะเฮาต้องได้เมียนเก็บเรียบร้อยให้เพิ่น
อืม
แล้วตื่นเช้ามาจึงมาเปิดใหม่
แสดงว่าเมื่อวานนี้ปิดไว
แม่นมื้อใดฟ้าฝนฟ้ามาคือยามมันสิเป็นยามอั่นฤดูเพิ่นเดะเฮาต้องได้ปิดไว้
อืม เนาะก็มาจอบมายามได้เนาะทุกคนเนาะผู้ใดมาเที่ยวลาวมา กะมากินต้มอึ่งนำกันเด้อเนาะตอนนี้ก็ยังเหลือหลายโตอยู่ได้พอปั่นๆกันเนาะพี่น้องเนาะอืมอืมก็โอเคอยู่ได้ครั้งแรกนี่เบิ่งเมื่อกี้นี่ก็จอบเบิ่งอยู่ว่ามีแมงเม่าบ่บางเทื่ออยากถึกตัวเด้แต่ว่าเบิ่งคักๆแล้วก็บ่ได้มีแล้วก็เป็นไข่หมดแหละจ้ำแจ่วล่ะ อืม โอเคอยู่บ่
แซ่บแซ่บแซ่บนี่แหละของแซ่บบ้านเฮานะสมว่าปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งอีหลี
อืม นี่ โอ้เนื้อเพิ่นก็น้อยเดียวเลยทุกคนเนาะ
ปกตินี่กินแต่ไส้แต่ว่ามื้อนี้มีไข่เนาะ
อ้าวเพิ่นกินใส่เหรอ
กินเบิด
อืมทำเอ็ดก็ถามเนาะว่าเอ้าอึ่งไข่เขาเจ้าบ่ได้หรอบ่ได้คั่วก่อนว่ะก็บ่ซั่นคั่วออกมานี่คือสิมันไข่มันทะลัก
อืม แม่นเขาเจ้าจะเฮ็ดแบบว่าต้มน้ำร้อนฟดๆแล้วก็ช่วยจั่งใดเนาะเว้ากันแบบอันจั่งใดบ้านๆเฮาก็คือบ่ลวก
บ่เป็นหยังพอแล้วอืม <laughs> อืมผ่านบ่เมนูนี้
ผ่านได้
ผ่านบ่
ผ่านผ่านผ่าน
เนาะทุกคนเนาะผู้ใดอยากให้พวกเราเฮ็ดเมนูใดกินหรือว่าจังไดก็คอมเมนต์มาเด้อเนาะมื้อนี้ก็ขอบใจสาวน้อยหลายๆเนาะเอาใบมะขามแซ่บๆมาต้อนมาฝากแซ่บหลายแซ่บหลายเนาะกะสิได้ขอตัวออกไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ว่า support น้องตลอดมาเนาะบ่ว่าจะเป็น Super Thanks กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อตอนนี้เราสองคนต้องขอตัวไปก่อนเด้อทุกคนเด้อแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย